สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking4524 กันเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเกี๊ยวซ่าไส้กุ้งค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ ทำออกมาแล้วเป็นแผ่นแป้งบางกรอบแบบนี้เลยค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ทำก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีแผ่นเกี๊ยวค่ะ เป็นแผ่นเกี๊ยวซ่าแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีกะหล่ำปี กระเทียม ขิง แล้วก็ต้นหอม กุ้งสดค่ะ มันหมูบดค่ะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว เหล้าจีน น้ำมันงา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำกระเทียมนะคะ มาขูดให้ละเอียด ถ้าหากเพื่อนๆสะดวกใช้เป็นสับแทนก็ได้นะคะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยขิงค่ะ เราก็จะมาขูดแบบนี้นะคะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ส่วนต้นหอมนะคะ มาม่าจะใช้ทั้งหมด4ต้นค่ะ แล้วก็นำมาซอยให้ละเอียดเตรียมไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของกะหล่ำปีให้เพื่อนๆนำมาผ่าเอาแกนกลางออกนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด200กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆนำมาหั่นแล้วก็สับให้ละเอียดค่ะ ได้แบบนี้ใช้ได้แล้วเราจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำกุ้งมาปั่นหรือว่าสับให้ละเอียดค่ะ เราใช้ทั้งหมด320กรัมค่ะ ส่วนผสมเตรียมเรียบร้อยเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำกุ้งใส่ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยมันหมูบด 80 กรัม ขิงขูด 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทรายตามลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว วันนี้มาม่าใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา เหล้าจีน 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มาม่าลืมบอกไปนะคะ ในตัวส่วนของขิง มาม่าแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นขิงอ่อนนะคะ เวลาเรานำมาผสมเนี่ยจะทำให้ไม่มีรสชาติขมค่ะ ถ้าใช้ขิงแก่จะทำให้มีรสชาติขมนะคะ พอคลุกส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราจะนำส่วนของผักใส่ลงไปเป็นกระหล่ำปี 200 กรัม ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดี นำไปพักไว้ก่อนประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงในตู้เย็นนะคะ พอครบเวลาแล้วเราจะมาเริ่มห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาดแล้วก็แผ่นเกี๊ยวมานะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำส่วนที่มีแป้งติดเยอะๆนะคะ หงายขึ้นค่ะ แล้วก็นำตัวไส้นะคะ ใส่ลงไปทาน้ำรอบๆขอบให้ทั่วค่ะ จับตรงขอบด้านตรงกลางประกบกันก่อนนะคะ จากนั้นก็จับจีบค่ะ เข้ากันแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ วิธีการห่อเกี๊ยวแบบนี้นะคะ พอจับจีบได้ทั้งสองด้านแบบนี้ก็จัดทรงให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอทำเสร็จออกมานะคะ ให้เพื่อนๆนำผ้านะคะ ชุบน้ำมาคลุมเอาไว้ด้วยนะคะ เกี๊ยวของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาด 250 มิลลิลิตร ใส่ผงปรุงรสลงไป ครึ่งช้อนชา ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะ และแป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มทำกันค่ะ ทาน้ำมันพืชลงไปให้ทั่วกระทะทั้งขอบกระทะด้วยนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ จากนั้นก็นำเกี๊ยวนะคะ เรียงลงไปอย่าให้ชิดกันเกินไปค่ะ พอเรียงเกี๊ยวลงไปเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆเปิดแก๊สเป็นไฟอ่อนมากๆนะคะ จากนั้นพอเกี๊ยวของเราเหลืองได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำผสมแป้งของเราลงไปค่ะ เราจะเทลงไปนะคะ ประมาณครึ่งของตัวเกี๊ยวค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆปิดฝาค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนต้มไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ จะใช้เวลานิดนึงค่ะ พอแผ่นแป้งเริ่มเซตตัวแล้วก็ให้เพื่อนๆนำน้ำมันพืชทาลงไปรอบๆตัวแผ่นแป้งค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเล็กน้อยตรงช่วงด้านกลางทาให้ตัวทั่วเกี๊ยวของเราด้วยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ แซะขอบแป้งของเราแบบนี้แบบเบามือนะคะ เวลาเราจะนำขึ้นนะคะ ตอนที่สุกแล้วเนี่ยเขาจะได้ขึ้นได้แบบง่ายๆค่ะ พอแป้งของเราเหลืองกรอบสวยนะคะ ทั่วกันแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นได้เลยค่ะ จะขึ้นแบบง่ายๆล่อนออกมาแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เกี๊ยวซ่าสูตรแป้งบางกรอบแบบง่ายๆของมาม่าและของเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ แผ่นแป้งออกมาก็จะกรอบบางแบบนี้เลยค่ะ ลองมาตัดแล้วก็ชิมดูนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบรสชาติหวานหรือว่าเค็มเพิ่มนะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทานคู่กับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ หรือจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานผสมกับน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ ทำออกมาแล้วจิ้มออกมาแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของมาม่านะคะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจทุก Subscribe และก็ทุกกดไลค์ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ